วันนี้อ้อยตุ๋ยออนทัวร์พามาชิมขนมจีนบุฟเฟ่เฮือนจ๊างงามนะคะ บุฟเฟ่อิ่มไม่อั้น ร้อยเก้าบาท อยู่ที่บ้านม่อนฝ้าย ซอยเก้า สุขเกษม ซอยข้างโรงพยาบาลลำนา มีน้ำหลากหลายนะคะ มีน้ำเงี้ยว แกงเผ็ด น้ำยากะทิ น้ำยาป่า น้ำเงี้ยวเชียงราย แกงเขียวหวาน มีแกงโฮะ ส้มตำ มีข้าวเงี้ยว แล้วก็มีข้าวซอยด้วยค่ะ มีน้ำผลไม้
ให้เข้ากับน้ำจิ้มอร่อยนะ
ขนมจีนก็มีทั้งก๋วยเตี๋ยว
เงี้ยว
และมีข้าวเงี้ยวด้วยนะคะ
ข้าวเงี้ยว
ร้อยเก้าบาท ไม่จำกัดเวลาค่ะ ใครอยากทานมาชิมนะคะ อร่อยมากๆค่ะ